มานั่งนี่ไง เอาเก่งไม่นั่งเหรอ
ไม่น่า
ไม่ได้พักเหนื่อยแล้ว
เออได้พักเหนื่อย
พักแล้วจะน้อยกับมาอีกแม่พักไม่ได้นานหรอกกระเลนอีกคือเก่า
ลูกค้าแกล้ง
<laughs>
<laughs> ก็คือเขาจอบอยู่แถวนี้แหละ
เออ
เออเขาแกล้งเออ
เพราะว่าถ้าถ้า เอฟ ซี มาแต่ทั้งไก่เนี่ยลูกค้าบ้านเขาสิบ่เข้าเด้
อืม
เขาสิเขาสิหูจักไงเขาเขาเห็นรถจอดเยอะๆเขาไม่เข้าเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ลูกค้าทั้งไก่เนี่ยเยอะ
เขารู้ไงว่าเข้าเขาก็ไม่ได้กิน
เออลูกค้าทางบ้านนี่เขาสิจอดถ้าไม่มีรถจอดเขาถึงเข้าไง
อืม
จบเอา
เขาจอบเอาเพราะว่าเขาเขาเขาก็อย่าอายยังสิแม่อย่าอายคนทั้งไก่อุ้ยผมก็จะเป็นสะบัด
นี่ นี่เอามีไว้สะบัดนะ
มาถึงนี่ต้องร้องเพลงให้ลูกค้าฟัง
แล้วเพลงอะไร
ไม่รู้อ่ะเออ
ชอบเพลงอะไรลูก
ถึงจะว่าต้องมาถึง
เพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้
อืม
อะไร ก็ได้ดิ
ไม่รู้แม่แม่ร้องเพลงเพอมาก
เออเห็นไหม
พี่ปากลายไทย เอาไว้บนหมอนสีม่วง ไม่รู้หัวใจหนึ่งดวง เสียบสวงด้วยสอนสีเขียว และปากอักษร ชื่อย่อว่าจอใจเดียว มอบมาเมื่อตอนไปเที่ยวบอกจอใจเดียวให้ด้วยใจรัก พี่บอกความใน ทราบไว้ว่าขอจองก่อน แล้วจะขอเป็นคู่นอน ร่วมหมอนอีกไม่นานนัก เลยยอมเสียนวลบางส่วนในใจจงรัก เฝ้าคอยหลายปีดีดาบจอสุดที่รัก ไม่อยากมาใกล้
โอ้ตบมือ
เพื่อน เอาเอาเอาจบแล้วเหรอ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ยขอโทษ ขอโทษค่ะแม่
เอาต่อ
เอาแม่ต่อเร็วแม่ต่อ
เอาแม่ต่อแม่ต่อ
เอามันช่วยชีวิตแม่เลยเนี่ย ไม่ใช่แม่ขึ้นเสียงสูงไง
โอ้โห
อ่ะอ่ะต่อให้จบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มันขึ้นต่อเร็วเร็ว
มันถึงไหนแล้วล่ะ
กำลังจะขึ้นเสียงสูง
ไม่รู้อ่ะถึงไหนแล้ว
มันถึงไหนแล้วอ่ะร้องเพลงใหม่ก็ได้
เออ
เออเอาลอง
เออ
เพลงเก่ามันต่อไม่ได้อ่ะลูกทำไมอิ่มเร็วเร็วจังเลยล่ะลูก
อุ้ยแม่แต่แม่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
ฮะ เอาแม่ลองเอาแม่ก็เป็นนักร้องเนาะ
ใช่
หมอลำของแท้ดิ
เอาแม่ แม่เป็นนักร้องมานะ
เอาเกินหมอลำสักสัก
เป็นดาวของเป็นดาวของคาเฟ่นะ
เป็นดาวคาเฟ่เหรอ
ดาวคาเฟ่
อืม แม่หนูเออขอขอเพลงอันนี้ให้แม่
แม่เป็น เอา เอฟซี
สาวคาเฟ่
มาอีกแล้ว
ครับ
สาวคาเฟ่เมื่อก่อนนี่แม่ร้องประจำแต่เดี๋ยวนี้แม่จำไม่ค่อยได้อ่ะ
สาวคาเฟ่มันบ่เท่ดอกเด้ออ้าย
สาวคาเฟ่มันบ่เทดอกเด้ออายคำคืนร้องเพลงเลี้ยงกายจะมีชายไหนมาขอเป็นคู่ อาเซียอาเฮียมาเที่ยวปากหวานน่าดู บอกว่ารักชมตรู เพิ่งรู้ว่าเขามีแฟน สาวคาเฟ่ มือถือไม้ไฟส่องหน้า แต่เบื้องหลังมีน้ำตาแต่ข้างหน้าต้องคอยยิ้มแป้น ขาดคนเห็นใจ ใครก็มาดูแคลนเพื่อเป็นสิ่งทดแทนเมียทางบ้านระบายอารมณ์ สมใจ แล้วก็ไป ตีจาก เหมือนละครบางฉากน้ำตาไหลพรากไม่ธรรมดา ผู้หญิงกลางคืนใช่จะชั่วทุกคนพี่จ๋า อย่าได้เห็นเป็นตุ๊กตาบางคนก็มา ด้วยความจำเป็น สาวคาเฟ่ ระทมตมตรอมดวงใจ วอนอาเซียทั้งหลายโปรดเห็นใจเนื้อเย็น ร่ำรวยวันใด จะไม่กลับมาให้เห็น นี่คือความจำเป็นเห็นใจผู้หญิง กลางคื
เนี่ยอู
น ที่แม่รับตาเนี่ยแม่นึกเนื้อเพลงแม่ไม่เคยร้องสักทีนะเนี่ย
้ เออ
ที่แม่หลับตาแม่นึกเห็นไหมมันมันก็คิดว่าออกอยู่วักหนึ่งเยอะ
อืม
แม่หลับตาแม่นึกแม่นึกเนื้อเพลงนะแต่มันก็จบ
อืม
มันไม่ได้ร้องนานใช่ไหมครับเนี่ย
จริง สมัยใดเธอว่าแต่แม่ร้องสมัยเพลงคาเฟ่บอกก็สามสิบกว่าปีแล้วไง
อ๋อ
แต่เก่าเพลงนี่เป็นเพลงรักรอพี่ที่บกสกับสาวคาเฟ่นี่แหละเป็นอันดับหนึ่งของแม่ไง
อืมเพลงอันดับหนึ่ง
ตะกี้กะ อืมรักผูสนุแย้มอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ลืมเมียมาแล้ว
เสียงเราสวรรค์ให้มา
อืม
อืม
เสียงสวรรค์
เสียงอะสวรรค์ให้แต่
พร้อมมาก
ไม่ไม่
หน้าตาก็เออฟ้าประทานพูดไม่จบหน้าตาฟ้าก็
เบา
ไม่
ประทาน
อ่า แต่ก่อน แม่เป็นวัยรุ่นอยู่เสียงเสียงแม่ยังไม่แตกไงอันนี้เสียงแม่เป็นคนแก่แล้วไงมันก็เอา feel ออกนะมูนี่แม่นบอกตะกี้พลังเสียงแม่เนี่ยเยอะมากเลยนะ
เออ
แม่ห้องดาคนแห่งดาดีพอ พลังเสียงมันมากนะแม่ห้องตะนี่ฮอตถ่ายบ้านเลย แต่เดี๋ยวนี้มันหมดแล้วนะใช่มันก็แก่แล้วเนาะ
ตอนนี้พลังก็ ลดลงตาม
แต่มันก็ม่วนตามนี่นึงแม่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
มันเพราะนั่นน่ะ
จริง
<laughs> มันเพราะ
เดี๋ยวนี้
มันพอนั่นน่ะ
มากเลย
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยโทนเสียงแม่จะไม่ได้ลดคีย์นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลดคีย์ตั้งแต่เอ้าบอกเลยว่า นักร้องนักร้องเพิ่นเป็นปรมาจารย์ก็ได้เพิ่นก็ได้ลดคีย์ได้เสมอนี่อะกะอย่างนกน้อยอย่างเนี่ยปรมาจารย์ใช่ไหมเพิ่นก็ได้ลดคีย์เด้